ขวา ขวาต่อ เฮ้ย เกมกับเกม Roblox นั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่ได้เล่น Roblox มา สิบ ล้านชาตินะครับ แต่ว่าเห็นว่าช่วงนี้มันมีกระแสนะครับผมสำหรับเกม Roblox นั่นเองนะครับ ก็คือ เกม Squid Game นั่นเองนะครับผมเป็นมินิเกม Squid Game อ่าที่มาจากหนังเรื่อง Squid Game นั่นเองนะฮะก็คือบอกเลยว่าเหมือนมากนะ เอาจริงๆแล้วผมไปลองเล่นมาตาหนึ่งคือเหมือนมากเลยนะ มันจะแบบว่าเล่นไปทีละด่านทีละด่านเหมือนมากนะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะเห็นผมเล่นใน Miniworld แต่นั้นคือมันมีแค่ด่านแรกใช่ไหมแต่อันนี้มีทุกด่านเลยนะครับผมสำหรับ Roblox แล้วทำเหมือนมากเลยนะแบบอุ้ยน่าสนใจอ่ะบอกเลยว่าโคตรสนุกนะครับผมแต่ว่า อ่ามีจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนก็คือไม่มีด่านชักกระเยอะนะครับผมแล้วก็ไม่มีช็อตฆ่ากันอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็คือมีประมาณสามด่าน สามสี่ด่านนะมั้งผมผมไม่ผ่านด่านที่อ่าด่านที่เป็นเหยียบกระจกอ่ะเออนะแต่คือบอกเลยว่าเหมือนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเหมือนยังไงนะครับด่านแรกก็ง่ายๆเลยนะครับไอ A E I O U นั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะมีน้องตุ๊กตายืนอยู่ตรงนั้นนะ ก็คือคล้ายด้วยนะเหมือนอยู่นะเออ นะครับผมเราก็ปั้นชุดมาเหมือนนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ในห้องล็อบบี้ก็จะเห็นว่ามันมีไอ้นี่ด้วยนะครับมีผู้คุมแบบที่ใส่ชุดสีชมพูแล้วใส่หน้าเป็นสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยนี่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 มันจะไม่ร้อง A E I O U นี่มันจะหันมาไวๆแต่ทุกคนที่ขยับก็จะโดนยิงอย่างนั้นครับ นี่วิ่งได้นะครับเราสามารถวิ่งได้ เฮ้ย ใครขยับอยู่โอ้โหตายเรียบ เหลือรอดอยู่ไม่กี่คน กินไรแล้วกินไร หุย อุ้ยอยู่ทันอยู่ทันอยู่ทันไม่มีใครตายนะไม่มีใครตาย เหลือสี่นาที กินไรแล้วไปแล้วครับ วะ อยู่ทัน เฮ้ยเราจะเข้าที่หนึ่งหรือที่สองมาดูกันนะ กินไร เฮ้ยจะถึงได้ใจแล้ว <laughs> ที่หนึ่งว่ะเฮ้ยมีใครขยับ เย้ เข้าคนแรกนี่ถ้าเราเข้ามาเส้นชัยเราจะไม่โดนยิงนะครับผม นี่ ก็มาดิครับกินไรเราได้เบอร์สิบเอ็ดนะครับผมคนนี้เบอร์เจ็ดเอ โอเคจริงๆตอนเล่นเนี่ยเหมือนจะเป็นตอนแรกที่ผมซ้อมเนี่ยลองเล่นนะมันจะเป็นเบอร์หนึ่งหมดเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไรแต่คราวนี้ไม่บั๊กนะไล่ลำดับเลขทุกคนเลยนะเบอร์ศูนย์เจ็ด ฮะมีคนหนึ่งหนึ่งซ้ำกับเรา มาครับ ด่านที่สอง generating generating new map เนี่ย นี่เพลงก็ใช่นะ เพลงก็ใช่ In this game นี่เราต้องวาดรูปให้ตามตามรูปทรงนะครับนะทุกคนจะได้แบบว่า cursor mouse ก็คือเกมนี้มันคือเกมไอ้ด่านอ่าน้ำตาลไอ้น้ำตาลเผาน้ำตาลอะไรว่าน้ำตาลแผ่นๆน่ะนั่นแหละที่ให้เจาะๆเป็นรูปๆอ่ะเออนั่นแหละนะครับผมก็บอกเลยว่าอุ้ยผมได้เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่หรือเปล่า เราก็แค่ลากเมาส์ไปตามจุดนี้นะครับ โดยที่ห้ามโดนขอบ เพราะถ้าโดนขอบเนี่ย แปลว่าเราจะตายนะครับอึ๊บอ่ะผ่านแล้ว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  มามามาลากลงลากลง ลากลงลากลง อุ้ยอุ้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะลากกลับมาที่เดิมครับ ลากกลับมาที่เดิม มาครับ สบายสบาย ฉิวเฉียด นี่สามเหลี่ยมง่ายๆเลยนะครับ คนได้ดาวนี่แบบบอกเลยอย่างสวย วงกลมก็ง่ายนะ สี่เหลี่ยมก็ง่ายครับ คือมันไม่เหมือนตรงที่แบบว่ามันไม่มีรูปล่มอะทุกคน <laughs> ไอ้วงกลมสามเหลี่ยมเหมือนจะมีใช่ไหม ดาวก็มีนะครับ แต่ว่า สี่เหลี่ยมเหมือนจะไม่ใช่จริงๆมันต้องเป็นรูปร่ม or not let's stick together till the end นะ เราจะไป you got อะไรเขาถามว่า let's go ไปเลยเพื่อน you got นายทำได้นะครับ ด่านต่อไปเนี่ย นายจะติดตามฉันไปตลอดเลยใช่ไหม หรือว่าไม่ <laughs> ได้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  เราจะตอบเขาว่า โอเค แล้วก็ข้างล่างไม่มีใครเขาเล่นเหรอ เดี๋ยวเขาตายกันหมดแล้ว ตื้อตื้อตึงตึงตึงด่านสุดท้ายครับ ด่านสุดท้าย Yeah my friends I will go with you <coughs> อันนี้คือเขาให้เราเลือกเบอร์ครับ ให้เราเลือกเบอร์ว่าเราจะอยู่เบอร์ไหน เราเลือกเบอร์ห้าสิบ <laughs> เราเลือกเบอร์ห้าสิบ one minute นี่ random จะอ๋อมันจะสุ่มเบอร์เหรอ ไม่ดิ มันให้เลือกนี่ รู้สึกมันจะให้เลือกนะ ตอนนี้ผมซ้อมมันเลือกได้นะครับ นี่ผมห้าสิบแล้ว เขาห้าสิบป่าวะหรือเขาสี่เก้า โอ้ยเขาห้าสิบ ผมกดไม่ทันน่ะ ผมต้องเล่นก่อน ใครเลขน้อยกว่าเล่นก่อนนะครับ เฮ้ย อ้าว สุดท้ายมันสุ่มเหรอ random number ผมสามหก อะไรอะ sorry I will he อ่า เออ เราต้องเล่นก่อนเหรอ you <laughs> go first นี่นี่เราเจรจาต่อรอง ready first <laughs> แล้วไอ้ปุ่มแบบนี้มันปิดยังไงอะ มันขึ้นมาทำไมอะ อ่า because I pick ห้าสิบ อ่ะรอด อ่ะรอด เฮ้ยรอด เฮ้ยรอด ซ้ายซ้ายขวาเอ้ยขวาขวาซ้ายซ้าย ผมว่าต้องต้องขวาแล้ว ต้องขวาแล้ว ขวาซ้ายซ้าย ขวาซ้าย เอ้า ยังไงต่อครับ ซ้าย อุ้ย ขวา ขวาต่อ เฮ้ย <laughs> ผมผ่านมาได้ครึ่งหนึ่งอุ้ยเวลาจะหมด ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย อ้าว ดูที่เขาจะผ่านไหมวะ อ่า ตกตามกูไปแกล่ะ <laughs> โอ้ผ่านมาได้ไงวะเนี่ย มั่วจัดจัด ตายหมดนะครับผมไม่มีใครรอด ผมไม่รู้ว่าผ่านด่านนี้ไปแล้วจะเจอด่านอะไรเหมือนกันนะ ไม่เคยผ่านด่านนี้เลยอะแบบพอมาผ่านพอผ่านมาถึงด่านเนี้ยผู้เล่นมันจะเหลือแค่แบบสามสี่คนห้าคนเลยอย่างเงี้ย แล้วผมชอบกลายเป็นผู้เล่นคนแรกผมตายก่อนตลอดเลยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ๋ออ๋อขออีกสักรอบ เพลงมาแล้วนะครับตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ไหมนะไอเพลงเนี้ยนะ เออ ขอให้ไม่ติด มันจะได้แบบว่าสมจริงด่านแรกเราต้องมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับน้องหุ่นยนต์ผู้หญิง ถ้าคุณได้ยินเสียงคำว่า red light คุณห้ามขยับนะ เกมกำลังจะเริ่ม โอเค ลุย นี่ อุ๊ย มีคนนำ โอ้คนนำตาย เอาใครขยับ กินไร กินไรวิ่ง วิ่ง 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 อ้อ หยุดไม่ทันตาย <laughs> มาคราวนี้เอาจริงละ เอาจริงเอาจังต้องผ่านให้ได้ มา อุ๊ยเริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้ว เฮ้ยอู้หูตายเรียบ ตายเรียบ โอ้โหยิงโหด ยิงโหด โอ้โห ตายยับ จบแล้ว เกมอื่นๆนี่จบแล้ว ไม่เหลือให้เล่นแล้ว ตายห่ากันหมดตั้งแต่ด่านเนี้ย โอ้โห เหลืออยู่ห้าคน อุ้ย เกือบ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  เอ้ย ทำไมคนนี้ตายอ่ะ ผ่าน ส่องกระโปรงนี่ ไม่มีอะไร ไปดีกว่า <laughs> ตื้อตื้อตื้อฝังศพให้ด้วย เป็นไงล่ะ ด่านต่อไปง่ายๆ แต่ว่าคนออกหมดแล้ว นั่นไงผมว่าและอีกคนหนึ่งมันออกนะครับ เพราะว่ามันเหลือคนเดียวมันเล่นไม่สนุกแหละ ผมจะไปด้วยตัวคนเดียว ผมจะเล่นจนจบด่าน แต่ทุกคนตายหมดแล้วผมก็อาจจะชนะสิ จริงๆแล้วตามเกมเอ่อตามเกมเนี่ย คือถ้าเหลือรอดคนสุดท้ายยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะ ก็แสดงว่าจริงๆแล้วผมคือผู้ชนะแล้วนะครับ แต่ว่าทำมาเป็น โอ้โห เจอของยากเลยผมได้ด่านดาวครับผม จะผ่านยังไงวะเนี่ย หุ่นละเคบมาก โอ้ยได้หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน มีเวลาจำกัดด้วยนะรู้สึก โอ้ my god ค่อยไปครับ นี่ผมไม่ต้องเลีย ผมไม่ต้องเลียน้ำตาลด้วยเป็นไงล่ะพระเอกต้องเลียนี่ โอ้ my god คุณเตะเหลืออีกแค่ห้าจุดเท่านั้น โอ้เพลงขึ้น ศพผมหมุนอยู่เลย โอเคครับผมเป็นไงก็ไว้เท่านี้ละกันนะครับผมใครอยากเล่นก็ลองหามาเล่นก็ได้ครับสำหรับ Squid Game นะครับเป็นไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย